สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่กับผมBankChannel อยู่กันในเกม Special Force Net นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงอะไรดีวะอ๋อช่วงมีคนอยากออกคลิปนะครับ ไง ลงคลิป <coughs> โอ้เย่มันยิงได้ปะวะ มันจะให้ยิงหรือไม่ให้ยิง ยังไงจะให้กูยิงหรือไม่ให้กูยิง กูจะยิงแล้วนะ อ๋อ บั๊กนะฮะ อ๋อ อันนี้เรามาบั๊กกันเหรอเนี่ย เพิ่งรู้เนี่ย กูยังเพิ่งรู้ อ๋อ ขึ้นทางนี้ได้ ผมเพิ่งรู้นะครับผม ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งรู้แม่งบั๊กขึ้นทางนี้ได้ เกะกะหา อีดวก นี่นะครับ ขึ้นตรงนี้นะครับ กระโดดขึ้นนะครับผม ง่ายๆเลย เสร็จแล้วไปไหนต่อ อะไรมันๆ ขึ้นมายังวะ อ๋อ นี่นะครับ เราก็จะมาบักกันนะฮะ เอาขึ้นไป หนูเพชรเปล่า เพชรหาย โอ้ ตกไปแล้ว อีดวกมากครับ โอ้เย่ ขึ้นมาสิวะ โอ้เอ้ย เลย แค่นี้เลือกกระโดดได้นะครับ ดูนะครับ ต่อตัวมึงขึ้นไป ขึ้นไป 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 ขึ้นอย่าง โอเค อ้าว ไปไหนแล้ววะ นี่นะครับ ทางขึ้นของผม อ้าว แม่ง ได้อีกทีนะฮะ อันนี้เป็นบั๊กง่ายๆเลย มึงจะยิงทำเฮ่ตกใจ มา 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 ดอกฟ้าไข่คนแน่ๆครับ กวนตีนคือชีวิตประจำวันครับ โอ้ แบตหมด 20% ชิงชิง โอ้เย่ มาต่อตัวมา ขึ้นไป โอ้เย่ เราเป็นผู้เสียสละนะครับ อ้าว โอ้เย่ ไอ้บ้า กูยังไม่ได้ชวนใครเลยแป๊บนึงกูโดดอยู่ แม่งมาโดดไม่ติดวะ โดดสักได้สักที เอาชิบหายแล้วไปฟันเขาเฉย เอา ขึ้นไปอย่างวะโอ้เย่ อ้าวไปเลย รู้เรื่อง ครับลุงเพชรก็ได้ออกไปแล้วนะครับผม บั๊กแค่ครึ่งกล่องแค่นี้มีบั๊กอื่นไหมครับก็ถ้าใครรู้นะครับ ก็มาลองบั๊กนะฮะใครรู้ก็บอกผมทีนะครับ โอ้ผมบั๊กต้องขึ้นประตูได้นะ อื้ออ้าวแม่งเลย โอ้แบตเหลือ 10% บอกได้เลยว่าเย็ดเปียกนะครับ โอ้เย่ ภารกิจเราในวันนี้นะครับคือบั๊กนะครับอ้าวในที่สุดก็อยู่บนประตูได้สักที แม่งบั๊กนี่นะมันจะยิงทำเฮ่อะไร ลองต่อตัวไหมโอ้แม่งสูงอ่ะ ก็จุดอื่นผมไม่รู้นะบั๊กตรงไหนจุดนี้อู้เย่ ขึ้นง่ายๆเลยสองฝั่งปะวะสองฝั่ง อ้าวติดโอ้เย่ โอ้เย่นะครับ แล้วก็มีบั๊กอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ถังนั้นบั๊กได้ปะวะไม่เคยลองอ๋อได้ครับ แล้วก็กระโดดขึ้นประตูเฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว อ้าวแม่งโดดไม่ได้เอาละครับก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วจบ ก็ถ้าใครรู้วิธีบั๊กตรงไหนยังไงก็บอกผมแนะนำผมได้นะครับขอบคุณที่ตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โอเย่